ผู้ซอย มื้อหนึ่งนี่บ่เฮ็ดอีหยังเนาะ ต้อมหาแต่แนวแบบนี้เนาะ
ฮะ ล้างไว้เนาะ มันหลายวงโพด
นี่มาล้างไว้หยัง ล้างแล้วก็ไปขาย
สิใส่คันขาวน่ะ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังเอาไปขายไป บ่มีเงินกินข้าวแล้วนี่นะ
ล้อแท้เนาะ
แท้บ่แท้ กูใส่อยู่ไหน กูเห็นเป็นแท้เบิดนั่นละ บ่มีอันใดเป็นของปลอมดอก
มาพี่ มาพี่ สิเบิ่ง สิเปลี่ยนคันนี้
สิเปลี่ยนอะไรอีก ไปไกล
สิเอานี่ออก
เอาลูกนั้นนี่
ฮะ
ไปละ <laughs> อองเอง อองเอง เนี่ย ลูกชาย
สิเอาวงนั่นออก สิเอาวงขาวออกอะ
เอาไปขายเลย
อันนี้คือแท้คือกัน
ต้อม กูก็เห็นมึงแท้ทุกอันนั่นละ เดี๋ยวกูเห็นมึงเลียล้อรถกลับ
โอ้ย
เบิ่ง เลียขอบล้อ
อันนี้งานไทยนี่
พูนพูนไปแล้ว
งานไทยนี่ สิเปลี่ยนออก
เลียขอบล้อเลย
ทีแรกว่าสิใส่คันนี้
แทนเขา
ทีแรกว่าสิใส่คันนี้ นี่งานไทยกันนี่ งานไทยกันนี่กันเลย ว่าสิใส่คันนี้ทีแรก
เดี๋ยวก็อีบอกช่างมาถอดเอา ถ้าบ่เว้าขายได้ ประกาศขายเอง จะประกาศขายเอง
ต้องแพง
กะซ่าง ตอนนี้บ่มีเงินกินข้าวแล้ว เลือกเอา มึงกินล้อรถ มึงกินข้าว ถ้ากินข้าวก็เอาล้อรถไปขาย ถ้ากินล้อรถก็เลีย
สิล้างวงนั่นก็สิเปลี่ยนใส่วงนี้ พี่น้องเห็นด้วยบ่
ถามก่อน
เอา ถามพี่น้องเห็นด้วยบ่
ถามก่อนว่าสิกินข้าวหรือกินล้อรถ ถ้าสิกินล้อรถให้เลียล้อรถทุกมื้อ บ่ต้องกินข้าว
เขาล้อ
<laughs> บ่ต้องมาเข้าล้อ เข้าล้อ
สิเปลี่ยนออกเนาะ
เดี๋ยวโทรไปบอกช่างมาถอด เอายกไปเลย สี่ล้อ มาเอาลูกก่อน พี่
มา ลูก มานี่ มาซอยพี่เร็ว
ลูกชายมา
ใช่กับสร้างคือกัน
เออ ลูกชายบอกว่าสร้าง
มา มา
ไป ยัง โอ้ย <laughs> เออ
ล้างไว้ ว่าไงลูก ลูกชายก็บอก ลูกชายก็มักรถซิ่ง รถซิ่งไหมลูก รถซิ่งไหม
เฮ้อ
นึกได้ยังไง
ลูกชายบอกคือ
รถซิ่งสองคันนั่นน่ะ ลูกชายก็มักรถซิ่ง แต่เมียบ่มักรถซิ่ง
มักอยู่รถซิ่ง คันบ่มีเงินก็
เออ เดี๋ยวพ่อล้างเองลูก
คันบ่มีเงินกินข้าว รถซิ่งมันก็ซอยบ่ได้เลยล่ะ
ความมักส่วนตัวเนาะ มันมักคนละแบบเนาะ มักนี่ข่อยล้างไว้ ข่อยสิเปลี่ยนใส่แล้วนี่ เดี๋ยวพ่อจะล้างไว้ก่อนเนี่ย พ่อจะใส่แล้วเนี่ย พ่อจะหมุนใส่แล้วเนี่ย เอาแต่ข่อยสิขายต่อ ข่อยสิซื้อนี่
ขายเลย
ขอบ 18 5 รู หน้ายาง 265 40 เนี่ย ผู้ใดสิซื้อต่อเนี่ย ผู้ใดอยากได้ต่อคอมเมนต์มา แต่ว่าข่อยสิเอาแม็กขาวออก เอาแม็กขาวออก เอาปูวันออก เอาแม็กขาวออก แล้วก็สิเอา SNR ใส่ นี่ งานไทยนะ SNR น่ะ มาดูนี่ มือกล้องมา นี่ งานไทยนะเนี่ย SNR ตัวนี้นะ งานไทยนะเนี่ย เออ
บูน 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 รถซิ่งบูน
ดีเจเกตมิวสิก
ถืกยิงแล้วลูกข่อย โอ้ย เปิดบล็อกลมตายอ้าอ้าเลย เสร็จแล้ว วันๆ ของผมอะ แต่ละวันของผม วันว่างๆ เสร็จแล้ว
ชีวิตว่างว่าซั่นเถอะ บ่มีหยังเฮ็ด ว่างหลายบ่มีหยังเฮ็ด
ผู้ใดอยากได้บ่
ขายค่ะพี่น้อง ขาย ฟ้าวมาซื้อแน่
เฮ็ดสีใหม่อยู่
มาเฮ็ดสีใหม่อันใด พี่น้อง ข่อยขาย
ว้าย
มันบ่ขาย
ขายจั่งใด
มันบ่ขายก็ซ่าง ข่อยสิขาย
บ้า
ข่อยสิเอาเงินไปซื้อข้าวกิน
ขายจั่งใด
สิแจกฟรีติซั่น
แจกบ่ล่ะ
ฮะ สิขายเอ้า แจกฟรีก็บ่ได้เงินซื้อข้าวแล้ว
ไปเฮ็ดสีใหม่อยู่ เฮ็ดสีชมพู
มาเฮ็ดสีใหม่สีหม่วง พอแล้ว พอแล้ว
โอเค โอเค พี่น้อง แล้วแล้วมื้อนี้ข่อยถืกเมียฮ้ายหลายแล้ว ส่ำนี้ละ
จ่ายเงินเดือนเมียด้วย